ประเทศอื่นเขาออกมา action กันหมดแล้วนะคะแต่ประเทศไทยเรายังอยู่ในสรวงสวรรค์กันอยู่
อืมใช่
อืม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่แล้วเราถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของการฟอกเงินแล้วด้วยไง
อืม อืม
คือวันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องสแกมเมอร์แต่ไทยถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางฟอกเงินคือเงินทั้งหมดของสแกมเมอร์เข้ามาประเทศไทย
ค่ะ
แล้วกลายเป็นเงินที่ถูกกฎหมายสามารถเอาไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ได้
อืม แม้กระทั่งเรื่องทงเรื่องทองที่ออกจากประเทศแล้วแบบโอ๊ยดีจังเลยผู้ใหญ่เราไม่เคยรู้มาก่อนอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วประเจิดประเจ้อแม้กระทั่งการไปซื้อหุ้นบริษัทพลังงานพยายามจะเข้าไปซื้อหุ้นธนาคาร
อืม
คือคือวันนี้ธุรกิจสแกมเมอร์ธุรกิจฟอกเงินกลายเป็นธุรกิจที่เป็นปัญหาความมั่นคงของชาติแล้วนะครับเพราะว่ามันเข้าถึงตลาดหลักทรัพย์ไทยได้
ค่ะ
มันเข้าถึงธนาคารไทยได้ มันเข้าถึงพลังงานได้ แล้วคุณบุ๋มดูถนนใหญ่ๆในกรุงเทพตอนนี้นะ
อืม
ห้วยขวางรัชดา สีลมพัฒน์พงศ์สุขุมวิท
มาล่าทั้งนั้น
แทบไม่มีแทบไม่มีภาษาไทยแล้วนะ
มาล่ามาล่า
อืม
มาล่า ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าใช่
แปด ชั้น
อืม
แปด ห้องแถวริมถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีใครกินแต่เปิดได้อะ
อืม
นั่นแหละฟอกเงินหรือเปล่า
อ่าก็ต้องมานั่งดูกันทีนี้เนี่ย
อืม
ตำรวจรู้ทั้งรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นณตอนนี้ตำรวจเขาจะไม่ขยับหน่อยเหรอคะ
เออผมว่า คือตำรวจบางกลุ่มเนี่ยมันก็เป็นพวกเดียวกับพวกอาชญากรนะ
อืม
อ่า
นะเผื่อเเป็นหัวหน้าด้วย
อืม
นะฮะเอ่อความจริงพวก
หรือรับไว้เยอะจนพูดไม่ได้ค่ะ
คือ ผมไม่รู้เขาทำอะไรกันอยู่นะ
อืม
คือแต่เราไว้ใจใครไม่ได้เลย
อืม
ตำรวจเนี่ยอะแม้ทางผบตรเนี่ยผมก็ไม่ไว้ใจเพราะว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าความเกรงใจไอ้คนรอบตัวรอบข้าง
รับกันมาหมด
เพื่อนร่วมรุ่นอะไรที่มันทำใครๆก็รู้ว่าคือใคร
อืม
อืม
กอไก่พลตำรวจกอไก่คือใคร
อืม
เขาก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง
อืม
ก็เนี่ยค่ะข้อมูลที่หลั่งไหลออกมาทุกวันคุณผู้ชมกอไก่ยันฮอนฮูกแล้วตอนนี้
อืม ที่เป็นหัวหน้า อ๋อกอไก่อย่างนู้น
นะคะ แม้กระทั่งเชื่อมข้อมูลเชื่อมโยงให้กับนักธุรกิจไทยที่กลับไปทางจีนเทาแม้แต่สื่อมวลชนบางสำนักก็มีบอกว่ามีข้อมูลแต่อะไรอะไรก็ยังดูเหมือนกับที่เราจะดำเนินการอะไรไม่ได้เลยคือที่นายกท่านบอก
อืม กำลังทำ
ผมทำตลอด
ทำ
อืม
แต่เผยไตไม่ได้
ตลอด ไม่ได้
ทำไมยังเผยไม่ได้ฮะกลัว ก <coughs> ลัวอะไรกัน
ถ้างานมีความคืบหน้าเนี่ยเรื่องมันเห็นเอง คือเวลานายกบอกไม่เผยไต่นี่นะครับ
อืม
เพราะงานมันไม่มีความคืบหน้า
ไม่มีอะไร
แต่ถ้าคืบหน้าอะอย่างเช่นสมมติคุณมีการอายัดเส้นเงินอย่างนี้เนี่ย
อ่า ค่ะ
ยังไงมันก็ต้องเป็นข่าว
โอ้โห
ใช่ไหมครับ
ถ้าอายัดได้จริง
ได้หน้าด้วย ได้หน้าด้วย
ใช่
ถ้าทำจริงๆได้หน้าด้วย
แล้วแล้วที่บอกว่าอายัดได้สองหมื่นกว่าล้านเนี่ยจริงไหมคะ
เออ ก็เราก็ไม่เคยได้ยินอายัดใครอายัดตรงไหนใช่ไหมครับ อย่างอย่างที่คุณบุ๋มพูดอย่างกลุ่มปรินซ์อย่างเงี้ย
เออ เออเออ Prince Group
ไปที่ไหนทั่วโลกโดนอายัดหมดแล้วเนี่ยในไทยยังไม่อายัดเลยไอ้กลุ่มนี้มันถูกเชื่อมโยงไปแล้วว่ามันมีนักธุรกิจคนไหนเกี่ยวข้องบ้าง
แล้วเพราะอะไรท่านนายกถึงไม่กล้าเปิดออกแบบแถลงข่าวหรือบอกว่าสองหมื่นล้านนั่นของใครล่ะคะ
เออ นั่นนะครับปัญหา
หรือหรือท่านคิดว่าอาจจะมีก้อนเงินที่ใหญ่กว่านี้อาจจะมีกลุ่มที่ใหญ่กว่านี้เลยแบบขอขอไม่ให้มันกระตุกกระตากอย่างนี้หรือเปล่า เป็นไปได้ไหมคะ
กลัวมันจะสุดแค่นี้หรือเปล่า
ก็ หรือจริงๆมันไม่มีอะไรที่จะพูด
เอา
หรือว่า สองหมื่นล้านเราเราไม่รู้อาจจะเป็นของพวกรายย่อยหรือเปล่าเป็นของบัญชีม้าหรือเปล่า
ก็เลยทำ ทำ
อ่า
เพราะว่า ที่ผ่านมาบ้านเราเนี่ยเวลาเราฟังเจ้าหน้าที่เขาเล่นงานเนี่ยนะเขาเขาจะโฟกัสแต่กลุ่มบัญชีม้า
ค่ะค่ะ อ่าอ่า
กลุ่มรายย่อย
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนั้นมันคือกลุ่มกลุ่มเห็บกลุ่มเหา
อืม
นะครับคือกลุ่มหน้างาน แต่ที่วันนี้เราอยากเห็นคือการอายัดรายใหญ่
อืม
นะครับไอ้สองหมื่นล้านเนี่ยตัวเลขมันดูเยอะแต่ว่าถ้ามันเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินจากสแกมเมอร์กัมพูชาหรือฟอกเงินที่มาผ่านไทยทั้งหมด สองหมื่น ล้านนี่มันไม่ได้เยอะนะครับ
อืม
ลองดูที่อเมริกาเขาอายัดดีครับสามแสนล้านสี่แสนล้านน่ะ
อืม
อืม
ใช่ไหมเพราะไอ้สองหมื่นล้านเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นของพวกบัญชีม้าบัญชีรายย่อย
สี่แสนเก้าหมื่นล้านเลยนะ
หรือเปล่าใช่ เพราะฉะนั้นไอ้สองหมื่นล้านที่เราบอกว่าเราอายัดได้เนี่ยนะเล็กนิดเดียว
เออ
ถ้าไม่มีการอายัดของรายใหญ่ผมว่าไม่ต้องพูดนะครับมันเหมือนกับมันเหมือนปัญหายาเสพติดบ้านเราคุณบุ๋ม
ค่ะ เออเออ
จับทีไรก็จับได้แต่เด็กเดินยาจับได้แต่แก๊งส่งยาแต่บอสใหญ่ของกระบวนการค้ายาเสพติดมันจับไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้ว่าบอสใหญ่ของกระบวนการค้ายาเสพติดมันอยู่ในสภาหรือทำเนียบหรือเปล่า
นี่ ก็ ก็ก็มีก็มีวันหนึ่งนะดิฉันไปจับนะคนขายคนคนแบบเสพยาเสพยาแล้วแล้วทีนี้ทำร้ายยายใช่ไหมดิฉันก็ไปก็ทีมงานก็มีการกอดคอเฮ้ยซื้อจากไหนคือเราก็อยากรู้อะซื้อจากไหน
เออ อืม อืมอืม
อุ้ยเจ้าหน้าที่มาโวยวายใส่บุ๋มคุณทำอย่างนี้กับผู้ป่วยไม่ได้ทำอะไร
อืม เออ
อืม
ดิฉันทำร้ายเขาตรงไหนดิฉันแค่จะไปหาไอ้คนซื้อ
เออ เออ
อืม
เออไอ้คนขาย
เออ
เนี่ย
ก็นี่ไง
โวยวายดักคอ
อืมอืมอืม
เออ
เออ
ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่อยากให้เรารู้ว่าซื้อที่ไหนใช่ไหมเออ
เออก็นั่นน่ะสิ ก็แล้วไม่แล้วบุ๋มก็ถึงตัวแล้วด้วยนะทีมงานบุ๋มถึงตัวแล้วด้วยนะ
เออ เออ
ด่าด่าด่าทีมงานบุ๋ม
เออ
อืม
บอกคุณทำอย่างนี้กับผู้ป่วยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้บังคับมัน
เออ
มันเดินนำเลยด้วยซ้ำเพราะเราบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีสองร้อยให้ไปซื้อเพิ่มมันเดินนำเลย
เออ เออ เออ
อืม
ก็นี่ไงปัญหามันเป็นอย่างนี้ไงมันก็เหมือนเรื่องยาเสพติดไง <laughs>
อุ้ยดีกล้องตัดมาไม่ทันดิฉันพูดจังหวัดไปด้วย
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ไปรับทราบข้อกล่าวหา
อุ้ยจ้ะ ทีนี้ เฮ้ย หงุดหงิด
<laughs> ไม่แต่ตอนนี้แหละมันคือปัญหาไอ้อย่างเหมือนยาเสพติดเราจับได้แต่เด็กเดินยาใช่ไหม
อืม
แต่รายใหญ่เราจับไม่ได้แล้วตอนนี้เราไม่รู้ว่ารายใหญ่เป็นสสเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรแล้วหรือเปล่าด้วยอ่ะ
ค่ะ อืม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 
เหมือนพนันออนไลน์ก็เหมือนกันเวลาจับได้ก็จับได้แต่ลูกน้องแต่หัวหน้าจับไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ต้องมาฟังชื่อว่าสสคนไหนเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์
อืม อืม ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นนักร้องออกมาแฉกันเยอะ
อืม
แฉคนนักร้องช่วงช่วงช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม
อืม
ครับ
โอ้โหออกมายืนแถลงข่าวเต็มไปหมดเลยแต่ก็ยังไม่มีใครพูดชื่อจริงๆสักที
ครับ อืม
อืม
หรือแม้กระทั่งคุณโรม
อืม
อืม
ก็ยังไม่พูดชื่อออกมากักอะไรกันอยู่คะ
อืม
คือเขาอาจจะไม่มีหลักฐานคงเป็นข้อมูลนะนะฮะหรือว่าไม่มีหลักฐานนะเพราะมันก็ลำบากเหมือนกันที่จะพูดถึงใครออกมาเพราะมันต้องมีหลักฐานที่จะยืนยัน
หลักฐานยังไม่ชัดหรือยังไง เอ้าแล้วจะ
ต่อให้มีหลักฐานบางทีมันก็ถูกดำเนินคดีถูกแจ้งความเดือดร้อนต้องไปแก้ทีหลังเขาก็ไม่อยากจะเปิดแต่จริงๆมันเป็นหน้าที่นะฮะคืออย่างนี้คุณบุ๋มตั้งตั้งหลักให้ดีว่า
ค่ะ ค่ะ
การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเป็นหน้าที่ของรัฐนะ
อืมใช่
อืม
ต้องตั้งหลักให้ดีเลยไม่ว่ามันจะซับซ้อนไม่ได้
หลักอย่างนี้นะ
ไม่ใช่เรื่องของประชาชนจะต้องมาจี้ใช้ต้องมาถามนู่นนี่หรือว่าคนที่
หรือไม่ต้องผ่านจิตอาสา
อืมอืมอืมเอา
ไม่ต้อง
ยิ่งที่ไหนมีจิตอาสามากนะนั่นน่ะรัฐล้มเหลว
ใช่
อืมอืม
ถูกไหมฮะ
ถูกถูก
แสดงว่ากลไกรัฐไม่ได้ทำต้องมีจิตอาสาสารพัดเรื่องเลย
จริงจริง อืม
นะฮะแม้ทางคุณการก็ต้องไปอาสากับเรื่องสนับสนุนทหารจนวุ่นวายไปหมด
อืม อืม
นะฮะแล้วทุกๆเรื่องเลยจิตอาสาอาสาไปอาสามาก็เละเทะ
ครับ
นะฮะมันไม่มีระบบอ่ะมันมี
ครับ
ระบบควบคุมที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย นะคุณอนุทินทำอะไรไปเนี่ยต้องพูดทีนี้มันตั้งสองอาทิตย์แล้วมั้ง
อืม
ครับ
บอกผมทำเยอะแยะพูดไปเดี๋ยวไก่ตื่น
ค่ะ
ครับ
หรือหรือไม่ได้ทำอะไรแล้วคุณประชุมไปกี่ครั้งผมก็ไม่ทราบนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วตั้งอนุนี่ก็ดูผิดฝาผิดตัวไปตั้ง รัฐมนตรียุติธรรมเป็นประธานอนุปราบ
ค่ะ เออ
ใช่ไหมฮะคุณไตรรงค์อะไรเป็นประชาสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคุณชัยชนก <laughs> เป็นเรื่องของ
เออ
ไอ ซี ที
ค่ะ
อืม
นะฮะมันผิดฝาทำไมไม่ตั้งผบตร
เออ
อืม
จบเลย
กลไกมันที่ผบตรหมด
ใช่
นะฮะเรื่องนี้นะฮะแล้วคุณยัดเราก็ไม่เห็นพูดอะไรนะแต่แต่พูดว่ามีหลักฐานแล้วก็เอามาผมฟันไม่เลี้ยง
ครับ ครับ
ไอ้ไอ้คำว่าฟันไม่เลี้ยงเนี่ยมันต้องเลิกนะคุณก็ไม่มีสิทธิ์เลี้ยงใครทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
อืม
ฟังดูเท่นะ
เขาแต่ เขาแต่เขาตั้งคณะกรรมการมาเยอะมากแต่เขาไม่ได้กำหนดกรอบเวลาเลยนะคะ
ใช่เนี่ยแหละมันคือยิ่งปัญหาไงมันคือการซื้อเวลาไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ก็ซื้อเวลาไปเรื่อยๆไง ไม่มีขอบเวลา
สองเดือนจะทำทันเหรอคะ หรือเขารู้อยู่แล้วว่าทำไม่ทันเขาก็เลยตั้งกรรมการมาเฉย
เขารู้ว่าเดี๋ยวมันก็หมดเวลาของรัฐบาล
อืม นั่นไงแล้วคือคือผมว่าถ้าไม่มีการกำหนดเวลาเนี่ยนะครับคุณอนุทินก็จะเป็นนายกจนครบสี่เดือนโดยไม่มีอะไรคืบหน้าแล้ววันนั้นเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยเอาแค่สมมติแค่ภายในเดือนนี้เนี่ยนะ
อืม
เรื่องนี้ถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าเนี่ยนะภายในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ
ๆค่ะ
คนจะไม่เชื่อว่าคุณอนุทินจะแก้ปัญหาจริงแล้ว
อืม
แล้วไอ้ความคิดว่าจะเป็นนายกสี่เดือนเพื่อเป็นต่อสี่ปีไม่ต้องพูด
อ่า
อืม
นะครับเลือกตั้งเดือนมกราเนี่ยไม่มีใครเลือกภูมิใจไทยหรอก
แล้วแล้วแล้วที่ที่ตั้งคณะกรรมการมาประชุมเยอะแยะมากมายขอโทษนะคะไม่มีกรอบเวลาไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน
ใช่แต่
อืม
ไม่ระบุอะไรเลย
ใช่แต่แต่อยากเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหา
แล้วจะทำได้เหรอคะ
ไม่ได้หรอกครับ
อ่ะตอบเร็ว
ไม่ได้หรอกครับ
ไม่คิดสักนิดนะ
ไม่ครับคือคือการตั้งกรรมการที่ไม่มีการ set deadline ไม่มีการวาง deadline เนี่ยนะครับมันจะไปแก้ปัญหาอะไรได้
อืม
คือปัญหาพวกนี้ถ้าเกิดข้าราชการลำพังแก้ได้เนี่ยเขาแก้ไปนานแล้ว
อ่ะ
แล้วข้าราชการที่อยากแก้เขาก็เจอต่อส่วนข้าราชการที่สมรู้ร่วมคิดอันนั้นก็ไม่ต้องการแก้ดังนั้นจะแก้ได้มันมีอยู่แค่สองคนคือนายกกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อืม อืม
ถ้านายกไม่มีการ set deadline ทุกอย่างก็เออระเหย
ค่ะ